แจงดราม่าบางเรื่องก็พูดไม่ได้ หนุ่มกรรชัยขอเคลียร์ หลังมีดราม่าเข้าข้างพิมรี่พาย ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นดราม่าจนได้ค่ะ สำหรับรายการโหนกระแส ที่สัมภาษณ์คุณกบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้า คุณต่ายเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าอีกหนึ่งโรง ที่ออกมาร้องว่าเสียหายจากการที่แม่ค้าออนไลน์พิมรี่พายเบี้ยว จนกลายเป็นหนี้กว่า สิบสาม ล้านบาท ขณะที่โลกโซเชียลบางส่วน มองว่าหนุ่มกรรชัยพิธีกรเข้าข้างพิมรี่พาย และดราม่าช็อตมีการหัวเราะสนุกสนานกลางรายการ ล่าสุดกรรชัย ได้ชี้แจงในรายการข่าวใส่ไข่ว่า อึดอัดใจ หลายคนเข้าใจว่าผมนำเสนอรายการวันนี้แบบไม่เป็นกลาง ยืนยันไม่ใช่อย่างนั้น ส่วนที่มีการหัวเราะกัน เพราะเห็นบรรยากาศมันดาวมาก แต่ไม่ใช่เราจะไม่ช่วย สุดท้ายก็ช่วยพาเขาไปหาทางทนายไพศาล หลายคนไม่เข้าใจ มีข้อเท็จจริงบางอย่างที่ไม่สามารถพูดออกอากาศไปได้ เป็นแนวทางกฎหมาย ที่อีกฝั่งเขารู้แล้ว เขาไปแก้ได้เราก็จะไม่พูด กลายเป็นเราไปเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้เข้าข้าง คนมาว่าผมทำตลก ผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ให้เหตุการณ์มันดีขึ้น เขาได้ยิ้มหัวเราะ สุดท้ายคนมาว่าผม เข้าใจว่าคนอยากให้ผมด่าพิมรี่พาย ผมก็อยากด่านะ แต่ผมด่าแล้วผมถูกฟ้องใครมาช่วยผม ผมอยากด่ามากเลย ไปทำกับเขาแบบนี้ไม่ได้นะ แต่มันทำไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาใกล้ฟ้องด่า ถ้าผมพูดอะไรพลาดไป หรือดำเนินอะไรพลาดไป หรือไปพาดพิงเขามากเกินไป เขาฟ้องผม และการถูกฟ้องไม่ใช่เรื่องสนุก มาด่าผมว่าไม่เหมือนเดิม สนิทพิมรี่พายสิ ผมไม่ได้สนิทกับพิมรี่พาย ผมกับเขายังมีปัญหากันด้วยซ้ำ ผมบอกเลย